เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องที่ทุกคนกำลังรอคอยนะครับ นั่นก็คือดาบวิญญาณราชันนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวนั้นก็กำลังสนุกเข้มข้นเลยนะครับ และถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าเรื่องราวในคลิปนี้จะสนุกตื่นเต้นขนาดไหน เราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยนะครับ หลังจากที่พระเอกได้เดินทางมาที่เมืองนภาดารานะครับ เขาก็กลับพบว่านางเอกนั้นได้ถูกล้างสมองจนจำพระเอกไม่ได้ แถมนางยังต้องการสังหารใครก็ตามที่เป็นภัยต่อเมืองหิมะนั่นเอง พระเอกจึงได้มาห้ามไม่ให้นางเอกนั้นทำร้ายผู้คนบริสุทธิ์ และเขาก็ทำเป็นว่าไม่รู้จักกับนางเอก และบอกแค่เพียงถ้าหากข้านั้นอยู่ที่นี่ข้าก็ไม่อาจปล่อยให้มีผู้คนบริสุทธิ์ถูกสังหารได้ และยีเชียนฮานนางเนี่ยนะครับก็คิดในใจว่าพระเอกนั้นเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมการประลองศึกใหญ่และถึงนางจะไม่ค่อยชอบพระเอกมากสักเท่าไหร่แต่นางนั้นก็จะต้องปล่อยพระเอกไปก่อน เพราะถ้าหากนางลงมือสังหารพระเอกก่อนที่งานประลองจะเริ่มเมืองหิมะนะครับก็อาจจะต้องซวย เพราะพระเอกนั้นเป็นปรมาจารย์ดาบที่โด่งดังมากๆ ซึ่งพระเอกก็ได้แต่คิดในใจว่านางเอกนั้นได้ถูกควบคุมโดยพวกเมืองหิมะโดยสมบูรณ์มากๆ และถือเป็นวิชาที่แข็งแกร่งและหายากสุดๆ ซึ่งเขานั้นก็จะต้องหาทางเพื่อช่วยหลิวเซียงให้ได้ และจากนั้นพวกตัวโกงนะครับผมก็ได้คิดในใจว่าไอ้เจ้าหลิวหยุนถึงในครั้งนี้ข้าจะกำจัดเจ้าไม่สำเร็จก็จริง แต่บนเวทีการประลองเจ้าก็อย่าหวังเล่าว่าจะได้เฉิดฉายดังเช่นในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากที่พระเอกนะครับได้รู้ว่าแม่ของเขาถูกจับไว้ที่ไหน พระเอกจึงได้เริ่มวางแผนเพื่อบุกเข้าไปช่วยเหลือ และจากนั้นหลิวฉีหยุนเนี่ยนะครับก็มาพบกับพระเอกและถามว่าทำไมพระเอกนั้นถึงต้องทำลายทะเลปราณของพวกลูกศิษย์ของตระกูลหลิวด้วย หรือว่าพระเอกจงเกลียดจงชัง ซึ่งพระเอกก็รู้นะครับว่านางนั้นเป็นคนดี พระเอกจึงบอกไปแค่ว่าแม่นางหลิวข้ากับเจ้าเพิ่งจะพบกันข้าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับตระกูลของเจ้า แต่ที่ข้าทำไปก็เพื่อความยุติธรรม แต่ก็เอาเถอะงานประลองใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว และเจ้ากับข้าก็คงจะต้องเป็นศัตรูกันอยู่ดี และนางนะครับผมก็คิดในใจว่าไม่เคยมีผู้ใด ต้านทานเสน่ห์ในตัวของข้าผู้นี้ได้แต่หลิวหยุนเจ้านั้นเป็นคนแรกที่ทำให้ข้ารู้สึกว่าอยากจะอยู่กับเจ้าให้มากกว่านี้จากนั้นนะครับเช้าวันต่อมาตั๋วการเข้าชมการต่อสู้นั้นก็ขายดีมากๆจนขายหมดอย่างรวดเร็วซึ่งพระเอกนั้นก็กำลังขี่นกยักษ์และบอกกับมันนะครับว่าการต่อสู้นั้นใกล้เข้ามาแล้วและข้าจะแวะไปหาผลไม้วิญญาณเพื่อมาเป็นอาหารให้กับเจ้าสักหน่อยแต่ทว่าทันใดนั้นเองก็มีคนโจมตีมาที่พระเอกและเขานะครับก็ทำการประกาศว่าแมวของเจ้าน่ารักดีนี่งั้นข้าขอมันได้หรือเปล่าและข้อเสนอของข้าผู้นี้ก็คือแลกเปลี่ยนมันกับผลึกวิญญาณจำนวนมหาศาลเจ้าสนใจหรือเปล่าล่ะซึ่งพระเอกนะครับก็ไม่สนใจและเดินหนีไปอีกทางและคนพวกนี้จึงคิดในใจว่าไอ้เจ้าหมอนี่ช่างหยิ่งยโสยิ่งนักเจ้าไม่รู้จักท่านกูเทียนเจ้าผู้นี้หรือยังไงกันถ้าไม่อยากตายแล้วก็รีบส่งแมวมาเร็วเข้าซึ่งพระเอกในวัยผู้ใหญ่นะครับผมก็ได้รู้จักกับกูเทียนเจ้าด้วยและพระเอกก็คิดในใจว่าข้าไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกับกูเทียนเจ้าที่นี่และคนที่ยืนข้างๆเขาก็คือองครักษ์พวกเขานั้นมาจากสำนักนิกายเทวะ1ใน6สำนักที่แข็งแกร่งที่สุดในสมัยที่พระเอกโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ เขานั้นเคยได้ทำลายสำนักของพวกนั้นด้วยน้ำมือของตนเองและกู่เทียนเจ้าตอนนั้นนะครับผมก็ได้กลายเป็นเจ้าสำนักเทวะในอนาคตนั่นเองซึ่งพระเอกนะครับก็คิดว่าหลังจากที่เขาก้าวเท้ามายังที่นี่ก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกับกู่เทียนเจ้าเป็นคนแรกแต่สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือพระเอกและกู่เทียนเจ้านั้นก็เป็นศัตรูกันนะครับซึ่งทำไมพระเอกถึงได้เป็นศัตรูกับกู่เทียนเจ้าเรื่องราวนี้ก็ยังไม่ถูกเปิดเผยนะครับผมและพระเอกก็ได้บอกไปว่าถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถสังหารข้าได้แล้วก็ลองดูได้เลยซึ่งสาวที่มากับกู่เทียนเจ้าเนี่ยนะครับก็บอกกับเขาว่าท่านกูชายผู้นั้นกล้าล้ำเส้นกับท่านท่านจะต้องจัดการกับเจ้าหมอนั่นเพื่อเป็นการสั่งสอนและจากนั้นองครักษ์ของกูเทียนเจ้าก็ทำการซัดพลังใส่พระเอกในทันทีทำให้ชาวเมืองแถวนั้นนะครับก็หนีแทบไม่ทันและพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าผู้กำกับอสูรจิวจิน ทำให้องครักษ์ก็ถึงกับยืนอึ้ง พระเอกและจิวจินก็ทำการซัดพลังกันอย่างดุเดือดมากๆ และทันใดนั้นนะครับ จู่ๆก็มีคนโผล่มาช่วยพระเอก ซึ่งคนคนนั้นก็คือไปหลีนั่นเอง ปรมาจารย์หนุ่มจากสำนักพระเอก ซึ่งถึงแม้ว่าสำนักของพระเอกนั้นจะมีคนเลวๆอยู่เยอะนะครับ แต่ทว่าก็มีคนดีๆอยู่เยอะเช่นกัน และไปหลีก็พูดขึ้นมาว่าข้าเบื่อเต็มทีกับการต่อสู้ที่มันไร้สาระ แต่ถ้าหากพวกเจ้าคิดจะแตะต้องหลิวยุนแล้วล่ะก็จะต้องผ่านข้าผู้นี้ไปให้ได้ซะก่อน ซึ่งไปหลีนะครับ ก็ต้องการตอบแทนที่พระเอกนั้นได้เคยช่วยเหลือชีวิตของเขาไว้นั่นเอง ซึ่งจากนั้นสาวที่มากับกู่เทียนเจ้า ก็บอกกับกู่เทียนเจ้าว่าท่านกูข้าไม่อยากได้แมวอีกแล้ว พวกเรารีบกลับกันเถอะ และกู่เทียนเจ้านะครับ จึงบอกกับพวกพระเอกว่า เพราะงานประลองมีกฎเขียนเอาไว้ว่าห้ามต่อสู้กันก่อนที่งานจะเริ่ม พวกเจ้าถึงได้กล้าทำตัวหยิ่งยโสเช่นนี้ แบบนั้นใช่หรือไม่ล่ะ ไปหลีจึงตอบนะครับว่า เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าสู้หรือยังไงกัน และจากนั้นกู่เทียนเจ้านะครับ ก็ทำการใช้พลังโจมตีใส่สาวผู้ติดตาม และบอกว่านี่คือโทษฐานที่เจ้าพาปัญหามาให้กับข้า ซึ่งพระเอกก็คิดในใจนะครับว่าไอ้เจ้าหมอนี่อย่างไร้ยางอาย และสารเลวอยู่เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง และไปหลีก็สังเกตได้ว่าพลังของพระเอกนั้นเพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมมากๆ พระเอกจึงบอกนะครับว่าข้าได้ยาวิเศษตัวหนึ่งมา มันส่งผลดีมากๆ และข้าก็ยังมีเหลืออยู่นิดหน่อยด้วย เจ้ารับไปสิ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปหลีว่าในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด เจ้ากับข้านะ ถือว่ามีระดับพลังที่ต่ำที่สุดเลย ไปหลีจึงตอบ แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็เชื่อมั่นนะว่าพวกเรานั้นจะต้องเอาชนะงานประลองได้ และสำนักของพวกเรานั้นก็จะต้องได้รับเลือกให้ได้ขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำของดินแดนในตอนเหนือ อย่างแน่นอน ข้าเชื่อเช่นนั้น จากนั้นนะครับ ทั้งสองคนก็ได้มาพบกับเจ้าสำนักอีกครั้ง ซึ่งเดินทางมาที่นี่เพื่อดูการแข่งขัน เจ้าสำนักจึงได้บอกว่าให้คุ้มกันที่แห่งนี้ไว้ เพื่อให้พระเอกและไปหลีได้รวบรวมสมาธิ และถ้าหากมีผู้บุกรุกแล้วก็ให้สังหารพวกเขาได้ในทันที เพราะทั้งสองเป็นอาจารย์หนุ่มผู้ทรงเกียรติของสำนักของพวกเรา จากนั้นนะครับผมผู้คนจากสำนักของพระเอกนั้นก็มารวมตัวกันณที่แห่งนี้และพวกตัวร้ายก็กำลังคุยกันว่าไอ้เจ้าหลิวหยุนได้เดินทางมาถึงที่เมืองแห่งนี้แล้วแถมยังสร้างศัตรูอีกมากมายและพวกเราจะต้องติดต่อไปหาผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งเพื่อให้เขาจัดการสังหารพระเอกบนเวทีการประลองและต่อมานะครับพระเอกก็ได้ออกเดินทางตามแผนที่ไปเพื่อไปช่วยเหลือแม่ของเขานะครับและที่ทางเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นมันก็มีอสูรวิญญาณเฝ้าอยู่เป็นจำนวนมากและพระเอกจึงได้เข้าต่อสู้กับพวกมันอย่างดุเดือดและทำการกระโดดลงไปด้านล่างซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็เต็มไปด้วยหมอกพิษนะครับเพื่อใช้สะกดพลังของแม่พระเอกนั่นเองพระเอกจึงได้คิดในใจว่าเขาจะต้องจัดการกับทุกคนที่เป็นคนทำเรื่องนี้แต่ก่อนอื่นเขาจะต้องหาทางช่วยท่านแม่ออกมาให้ได้ซะก่อนและเขาก็หวังว่าแม่ของเขานะครับจะยังไม่ยอมแพ้ต่ออากาศที่เป็นพิษแบบนี้และพระเอกก็ได้ยินเสียงเรียกของใครบางคนนะครับแต่ทว่าหมอกมันก็หนามากๆและแม่ของพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าหากเจ้ามาที่แห่งนี้เพื่อช่วยเหลือข้าแล้วล่ะก็มันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะผนึกอันนี้มันไม่สามารถทำลายได้นั่นเองข้าพยายามพังมันอยู่หลายครั้งแต่มันก็ไม่เป็นผลซึ่งแม่พระเอกก็ไม่รู้นะครับว่าชายผู้นี้เป็นใครเนื่องจากว่านางนั้นไม่ได้เจอกับพระเอกนับตั้งแต่ที่พระเอกเกิดนะครับและพระเอกก็ได้ใช้พลังอันมหาศาลและพยายามที่จะพังผนึกให้ได้และก็บอกว่าท่านแม่ข้าต้องขออภัยด้วยที่ข้ามาเร็วที่สุดได้เพียงเท่านี้ซึ่งเมื่อแม่พระเอกนะครับผมได้ยินดังนั้นนางก็ถึงกับอึ้งไปเลยที่ได้รู้ว่าคนที่มาช่วยนางก็คือลูกชายนั่นเอง ซึ่งแม่พระเอกก็ได้พูดต่อว่าเป็นเจ้าจริงๆหรอเนี่ยลูกหยุนของแม่แต่ทว่าทันใดนั้นแม่พระเอกก็ถูกผนึกรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับนางจึงบอกว่าผนึกนี้หากมีผู้ใดพยายามทำลายมันแต่ทำไม่สำเร็จมันก็จะรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆและแม่พระเอกก็บอกนะครับว่าอย่าได้ห่วงเลยแม่น่ะทนไหวและแม่ก็รู้ว่าเจ้าเองก็ทรมานที่เห็นแม่เป็นเช่นนี้และดูเหมือนว่ารูปลักษณ์ของเจ้าก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเป็นผลมาจากการฝึกฝนวิชาใช่หรือไม่แม่ดีใจมากที่เห็นเจ้าเติบโต มาได้ถึงเพียงนี้ และพระเอกก็ได้ให้สัญญานะครับว่าท่านแม่ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อพาท่านออกไปจากที่นี่ แม่พระเอกจึงบอกว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่หนึ่งวิธีที่จะสามารถทำลายผนึกได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เมื่อนานมาแล้วมีดาวตกลูกหนึ่งแต่ตกมายังที่แห่งนี้ และพลังของมันก็สร้างห่วงมิติและกระแสพลังงานแห่งนี้ขึ้นมา นั่นจึงทำให้พวกนิกายดวงดาราก็ใช้พลังจากมันเพื่อทำให้ตนนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ไม่มีใครรู้ถึงความลับของห้วงมิตินี้นอกจากพวกเขา และแม่พระเอกก็สามารถใช้เทคนิคเพื่อควบคุมพิษได้ พวกตัวร้ายนะครับ จึงจับนางมาไว้ที่นี่เพื่อให้จัดการกับหมอกพิษนั่นเอง ในขณะที่พวกเขาก็ใช้ประโยชน์จากพลังของดาวตก พระเอกจึงบอกว่าเขาจะเข้าไปในห้วงมิตินี้เพื่อทำลายเศษดาวตกซะและหยุดเรื่องทุกอย่าง แต่แม่พระเอกก็กลับพูดว่าไม่มีใครสามารถเข้าไปยังที่แห่งนั้นได้ แม้แต่พวกนิกายดวงดาราก็ยังเข้าไปไม่ได้ เพราะคนที่เข้าไปจะถูกกัดกร่อนพลังและตายลงในที่สุด ซึ่งพระเอกก็ไม่ฟังนะครับ และบอกว่าท่านแม่ระดับพลังแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก และพระเอกนะครับผมก็ทำการกระโดดลงไปในหลุมลึก และให้สัญญาว่าจะกลับขึ้นมาให้ได้ ซึ่งเมื่อพระเอกลงมาที่ด้านล่าง เขานะครับก็สัมผัสได้ว่าสถานที่แห่งนี้มันมีแรงดึงดูดที่มหาศาลมากๆ และมันสามารถสังหารจอมยุทธระดับหยินหยางได้เลย และทันใดนั้นเศษของดาวตกก็กลับส่งเสียงเรียกออกมานะครับ และพระเอกก็ได้พบว่าตรงกลางของมันนั้นมีอาวุธราชันที่กำลังส่องแสงอย่างสว่างไสว และจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น และเขาก็ได้บอกว่าเป็นเวลานับพันปีที่ไม่มีใครลงมายังที่แห่งนี้ แต่คนที่ลงมากลับเป็นแค่เด็กหนุ่มที่อายุเพียง 20 ปี ซึ่งพระเอกก็กำลังงงนะครับว่าเขานั้นเป็นใครกัน และชายปริศนาก็ได้แนะนำตัวว่าข้าผู้นี้ก็คือราชาแห่งพิษ และข้าขอดูฝีมือของเจ้าหน่อยนะไอ้หนู ซึ่งพระเอกก็รู้สึกตัวได้นะครับ ว่าพลังวิญญาณของพระเอกนั้นไม่สามารถใช้ได้ณที่แห่งนี้ ราชาพิษจึงตอบเจ้านะอ่อนแอกว่าที่ข้าคิดนะโดนไปแค่นี้ก็ถึงกับยืนไม่ไหวแล้วหรือและพระเอกก็คิดในใจว่าชายผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอนเพราะร่างกายถูกสร้างขึ้นมาจากพิษและเขาก็ใช้พลังวิญญาณเหมือนพวกจอมยุทธปกติไม่ได้และพระเอกก็คิดว่าถ้าเขาสามารถกำจัดชายผู้นี้ลงได้ก็จะสามารถหาคำตอบของเรื่องนี้ได้นะครับและทั้งสองคนเนี่ยก็ทำการซัดกันอย่างเมามันและราชาพิษก็ทำการซัดพลังใส่พระเอกแบบเข้าไปเต็มๆและเขาก็บอกว่าข้ารออยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานแล้วงั้นข้าขอร่างกายของเจ้าไปละนะและเขานะครับก็ทำการเข้ายึดร่างกายของพระเอกนะครับและหลังจากที่ราชาพิษสามารถเข้ามายังทะเลปราณของพระเอกได้เขาก็คิดในใจว่าทำไมที่นี่มันถึงได้ว่างเปล่าเช่นนี้กันเนี่ยและเขาก็ยังสังเกตเห็นชุดเกราะราชันและคิดในใจว่าข้าไม่แปลกใจเลยที่เจ้าหนูนี่สามารถรับการโจมตีของข้าผู้นี้ได้ชายคนนี้มีสมบัติวิเศษมากมายและน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนและราชาพิษก็ได้สังเกตเห็นหินฟื้นคืนชีพและเขานั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากและคิดในใจนะครับว่าอาจารย์ของข้าเคยบอกเอาไว้ว่าไอ้เจ้าหินย้อนเวลานี่มีพลังที่สูงมากๆจนสามารถควบคุมสวรรค์และพื้นดินได้แล้วไอ้เจ้าเด็กคนนี้มีของสิ่งนี้เนี่ยนะนี่เจ้าเป็นใครกันแน่และจากนั้นนะครับราชาพิษก็โดนหินวิเศษดูดเข้าไปนะครับผมซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกนะครับก็ไม่รู้ว่าราชาพิษนั้นไปไหนแต่พลังของเขาจู่ๆก็ลดลงไปและพระเอกก็ได้ใช้ประโยชน์จากหมอกพิษนี้เพื่อฝึกวิชาและทำให้ร่างกายเลื่อนระดับจากกายาเหล็กให้กลายเป็นกายาเพชรนะครับและพระเอกก็ได้สัมผัสว่าด้านบนเหวนั้นมีใครบางคนกำลังบุกมาที่นี่และทางด้านบนพวกนิกายดวงดาราก็เดินทางมาที่นี่นะครับและแม่พระเอกก็บอกกับพวกมันว่าพวกเจ้านะรอไม่ไหวแล้วล่ะสิที่จะมาทรมานข้าอีกพวกนั้นจึงตอบกลับมาว่าจริงๆแล้วเจ้านะควรจะตายไปตั้งนานแล้วแต่เพราะสามารถดูดซับหมอกพิษได้ก็เลยยังรอดอยู่แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าไอ้เจ้าดาวตกนี่มันจะหมดประโยชน์กับพวกเราแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาจบชีวิตของเจ้าแล้วและพวกข้าก็จะไปรับรางวัลกับนายท่านยังไงล่ะและแม่พระเอกนะครับ ก็กำลังถูกทรมานอยู่แต่นางก็คิดในใจว่าข้าจะยังตายที่นี่ไม่ได้เพราะต้องใช้วิชาดูดซับหมอกพิษให้พระเอกนั่นเองและทันใดนั้นพระเอกก็ได้กลับขึ้นมานะครับและพูดอีกว่าพวกเจ้าทุกคนจะไม่ได้รับรางวัลใดๆทั้งนั้นเพราะข้าจะทำการสังหารพวกเจ้าทุกคนยังไงล่ะและแม่พระเอกจึงบอกให้เขานะครับรีบหนีไปเพราะเจ้าพวกนี้เป็นจอมยุทธระดับสวรรค์ซึ่งแม่พระเอกนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าพระเอกได้ย้อนเวลามาพระเอกจึงบอกกับนางไปนะครับว่าท่านแม่ระดับสวรรค์น่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกและเขาก็ได้ทำการระเบิดพลังขั้นสุดยอดและจัดการกับพวกมือสังหารได้จนหมดและพระเอกก็ได้มอบอาวุธราชันที่มาจากดาวตกให้กับท่านแม่และเขานะครับก็ใช้พลังจากมันสร้างผนึกขึ้นมาปิดที่แห่งนี้เอาไว้ไม่ให้พวกตัวร้ายเข้ามายังที่นี่ได้และให้แม่ของเขาฝึกวิชาที่นี่ไปก่อนและพระเอกก็จะมารับนางที่หลัง และจากนั้นนะครับไปลีนั้นก็เดินทางมาหาพระเอกและก็ได้แจ้งข่าวว่ามีผู้คนจำนวนมากจากตระกูลโม่ได้ถูกฆ่าล้างสังหารและข่าวลือก็บอกว่าคนที่ลงมือนั้นก็คือหลิวเซียงนางเอกของเรานั่นเองและพระเอกกับไปหลีนะครับก็ออกเดินทางมาที่งานเลี้ยงไปหลีจึงได้บอกว่าเราเข้าไปกันเถอะพวกเขาน่าจะรอเราอยู่และพวกคนจากเมืองหิมะนะครับผมก็อยู่ที่นี่ด้วยและจากนั้นหัวหน้าตระกูลกู่ก็ถามกับนางเอกว่ามีผู้คนจากตระกูลโม่ได้ถูกสังหารหมู่และเจ้าใช่คนที่ลงมือหรือไม่หลิวเซียงนะครับจึงได้เล่าว่าตอนนั้นข้ากำลังดูดซับพลังจากหินหวังซิงอยู่และจู่ๆก็มีคนบุกเข้ามาโจมตีข้าและข้าก็แค่ป้องกันตัวเท่านั้นและพระเอกก็คิดในใจว่าไอ้เจ้าหินก้อนนี้น่าจะมีพลังจากดวงดาวอยู่และใครก็ตามที่ดูดพลังของมันเข้าไปก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและพระเอกก็ดูออกนะครับว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนของพวกตระกูลหลิวที่ต้องการจะกำจัดผู้แข็งแกร่งอย่างนางเอกให้ออกไปจากงานประลองนั่นเองและชายคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้าในฐานะคนจากตระกูลโม่วันนี้แหละข้าจะขอล้างแค้นให้กับผู้คนที่ได้ตายไป นางเอกจึงบอกว่าถ้าหากเจ้าคิดจะหาเรื่องฆ่าอีกคนละก็เจ้าก็จะต้องตายไปอีกคนนะซึ่งพระเอกก็รู้นะครับว่าพลังแค่นี้มันไม่สามารถทำอะไรนางเอกได้และจากนั้นนางเอกก็ได้ทำการโจมตีสวนกลับไปด้วยพลังขั้นสุดยอดจนเหล่าจอมยุทธที่มาเข้าร่วมงานก็ถึงกับคุยกันว่าคนจากเมืองหิมะนั่นแข็งแกร่งจริงๆสมคำล่ำลือมากๆและจากนั้นก็มีคนนะครับมาหยุดการต่อสู้ไว้ซึ่งเขานั้นก็คือหัวหน้าตระกูลกู่และเขาก็บอกว่าให้หยุดการต่อสู้ที่เหลวไหลนี้ซะไม่งั้นพวกเจ้าจะไม่ได้ก้าวเท้ากลับออกไปจากเมืองนภาดาราได้อย่างปลอดภัยนะและเขาก็คิดในใจนะครับว่าพลังของนางเอกนั้นแข็งแกร่งเกินไปจนผิดปกติเขาจึงได้ทำการถอดจิตเข้าไปเพื่อเข้าไปดูความลับของความแข็งแกร่งนั่นเองและพระเอกก็ดูออกนะครับว่ากูฟางซิงได้แอบใช้พลังนี้และเมื่อนางเอกรู้ตัวนะครับนางก็ถามว่านี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันพร้อมทั้งระเบิดพลังอันมหาศาลออกมาพระเอกจึงได้ทำการเตือนกับทุกคนนะครับว่าพลังน้ำแข็งนี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วและให้ทุกคนรีบหนีไปจากที่นี่ก่อนและนางเอกนั้นก็ดูเหมือนกับว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้และเอาแต่พูดนะครับว่าผู้ใดก็ตามที่ต่อต้านวังหิมะจะต้องถูกกำจัดและกูฟางซิงก็ออกคำสั่งว่าใครก็ได้เข้าไปหยุดนางทีซึ่งพลังของนางเอกนั้นมันก็แข็งแกร่งมากๆเนื่องจากที่นางนั้นเป็นสายเลือดหายากนั่นเองและก็เป็นพระเอกที่กระโดดเข้าไปหยุดการโจมตีเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนบริสุทธิ์ถูกสังหารนะครับด้วยพลังน้ำแข็งนั่นเองและจากนั้นพระเอกก็ได้เห็นภาพนิมิตของอะไรบางอย่างซึ่งตัวเขานั้นก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรและจากนั้นยีเฉียนฮานคนจากเมืองหิมะที่มากับพระเอกก็ได้ประกาศว่าพวกนิกายดวงดาราช่างต่ำช้าซะจริงคิดว่าพวกข้าไม่รู้หรือยังไงกันว่างานเลี้ยงนี้ถูกจัดขึ้นมาก็เพื่อต้องการต่อสู้กับนิกายวังเยือกแข็งของพวกเราและจากนั้นหัวหน้าตระกูลกู่ก็บอกนะครับว่าครั้งนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปก่อนเนื่องจากพวกเจ้านั้นเป็นผู้เข้าแข่งขันคนสำคัญในงานและอีเฉียนฮานก็บอกต่อนะครับว่าคิดว่าพวกข้าจะยอมหรือยังไงกันทันทีที่งานประลองเริ่มชัยชนะจะต้องตกเป็นของกาววังเยือกแข็งของพวกเราอย่างแน่นอนจงจำไว้ให้ดีล่ะและจากนั้นหัวหน้าตระกูลกู่ก็บอกกับลูกชายนะครับว่าเจ้าคงรู้สินะว่าต้องทำเช่นไร บนเวทีการประลองข้าน่ะรู้ดีถึงความแข็งแกร่งของเจ้า และลูกชายนะครับก็ตอบกลับมาว่าได้เลยท่านพ่อข้าจะเป็นคนจัดการกับหลิวเซียงและพลังน้ำแข็งของนางเองและข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังและเช้าวันต่อมานะครับงานประลองนั้นก็ได้มาถึงและคงจะเป็นงานประลองที่ดุเดือดที่สุดที่เคยมีมานะครับซึ่งพระเอกก็บอกกับไปลีว่าดูเหมือนว่างานนี้จะมีคนจ้องเล่นงานพวกเราอยู่นะรวมไปถึงคนจากเมืองหิมะก็ถูกจ้องเล่นงานอยู่เหมือนกันละสิซึ่งไปหลีก็ตอบว่าไม่ต้องห่วงหรอกข้านะจะเป็นคนปกป้องเจ้าเองและจากนั้นนักดาบสองคนที่เคยมีเรื่องกับพระเอกที่งานประมูลนะครับหยินจินฉวนจึงได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าไปหลีก่อนที่จะห่วงคนอื่นข้าว่าเจ้าน่ะห่วงตัวเองก่อนจะดีกว่าและจากนั้นก็มีผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนนะครับก็ได้เดินทางมาถึงไปหลีจึงเล่าให้พระเอกได้ฟังนะครับว่าพวกเขานั้นมาจากหุบเขาเจ็ดดาราและมีชื่อว่าซุยมู่เฉากับซุยจินอานซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับก็เคยเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆกับพระเอกในตอนที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่นั่นเองแต่ทว่าตอนนี้ก็จะต้องมาต่อสู้กันเพื่อนำชื่อเสียงกลับไปให้กับเมืองของตนเองนั่นเองและสำหรับเรื่องราวของดาบวิญญาณราชันในคลิปนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดณตรงนี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบผมก็รบกวนฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม